Evening Primrose 1000 มิลลิกรัมนะคะ ขนาด 200 แคปซูลค่ะ นี่นะคะ น้ำมัน Evening Primrose 1000 มิลลิกรัม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนประกอบนะคะ ใน 1 แคปซูลนะคะ ก็จะมีน้ำมัน Evening Primrose 1000 มิลลิกรัม ก็จะประกอบด้วยกรดไลโนเลอิก 700 มิลลิกรัม กรดแกมมาไลโนเลนิก 1,000 มิลลิกรัม แล้วก็วิตามิน E 10 มิลลิกรัมนะคะ รับประทานวันละ 1 แคปซูลพร้อมอาหารค่ะ เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะ เนี่ย ท่านใดนะคะ อยากที่จะทานอาหารเสริมตัวนี้นะคะ Evening Primrose นะคะ ก็กดสั่งซื้อไปทานกันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์ของแพ็กเกจนะคะ ขวดก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ลองหาซื้อไปทานกันดูนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดสั่งซื้อเลยค่ะ จิ้มลิงก์เลยนะคะ นี่นะคะเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์พอเราแกะพลาสติกออกแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะคะ นี่ Evening Primrose นะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ลักษณะ ลองหาซื้อมาทานกันดูนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ เนี่ยพอเราเปิดฝาเนี่ย มันก็จะมีตัวซีลแบบนี้นะ นี่คือลักษณะของผลิตภัณฑ์ Evening Primrose นะคะ ด้านในก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ นี่เป็นเม็ดเจลแบบนี้ เนี่ยใสๆเหลืองๆเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะคะ